หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ YouTube เราจะมาถ่ายคลิปรีวิววิธีการทำไอศครีมเซอร์ไพรส์ อยู่ในหม้อนี้เอง วันนี้เราทำไอติม แต่ว่าทำไมเรามีหม้อ แล้วก็มีครก แล้วก็มีสาก เอ๊ะหรือว่าเป็นไอติมแบบไอติม ไอติมส้มตำเหรอทำไมมีมะละกอด้วยอ่ะ แล้วมะละกออยู่ไหนอะไบร์ท อยู่ในนี้หรือเปล่า ลองเปิดดูซิ จะเป็นไอติมอะไร ว้า
อ้า
ว
ว
ไอติมปีโป้
ไม่ใช่ไอติม
เดี๋ยวให้แม่กิฟทำให้ดู วันนี้เราทำไอติมปีโป้ได้จริงๆนะไบร์ท มันเป็นไอติมเซอร์ไพรส์
ขอสีม่วง
น้องไบร์ทไม่ชอบกินเหรอไอติมปีโป้อะ
ไม่ไม่ชอบกินปีโป้
นี่วิธีการขั้นตอนการทำนะครับ แกะปีโป้ใส่ลงไปในครก เอาแล้ว แกะปีโป้ใส่ครก บีบลงไป โอ้โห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  ลงไปแล้วนะครับหนึ่งอัน ใส่อีกใส่อีก
สีหมดเหรอ
มีสีแดงไหมสีแดง เอาสีแดงใส่ลงไปนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แกะไม่ได้
อุ้ยน้องบิงยังแกะไม่ได้นะครับเพื่อนๆ
โอเค ต่อไปสีขาว
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ไบร์ทช่วยแกะ อืม แกะได้ไหมแกะได้ไหม
ขอกินปีโป้หน่อย
กินได้เลยลูก เราทำไอติมกินเองที่บ้านนะ แล้วเราก็ทำไปกินไปด้วยก็ได้ นี่บิงบิงลองใส่ดิ บิงเป็นคนใส่มั่ง โอ้เต็มแล้วว่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะ ใครจะเป็นคนตำ
มา
แม่กิฟตำครับ แม่กิฟเริ่มตำแล้ว โอ้มันตำไม่ได้อ่ะ สงสัยปีโป้มันดิ้น เหรออุ้ยพวกเราปีโป้ตำไม่ได้ ทำไงดี บี้ได้ไหมเมื่อกี้บี้ เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว ปีโป้มันดิ้นนะครับ ปีโป้มันดิ้น ปีโป้มันลื่นไง เวลาเราเอาไปตำอ่ะ โอเค ตอนนี้เราเอาช้อนมาช่วย โอ้ช้อนพอได้นะครับ ช้อน โอเค เออ ช้อนได้ ช้อนได้ เริ่มละเอียดแล้วว่ะ เริ่มละเอียดแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาดูแม่พิมพ์ของเรา น้องบิง มีแม่พิมพ์ไหม นี่แม่พิมพ์ของเรา เป็นแม่พิมพ์รูปสัตว์ต่างๆ ดูสิ ดูสิ เป็นหางเลยอ่ะเนี่ย หูบิงเปิดเลย โอเค เราจะได้ใส่ ใส่ ใส่เนื้อ อ๋อ น้องบิงจะให้ดูข้างล่าง นี่ไง เป็นรูปกระต่าย อันนี้เป็นรูปอะไร
หมูหม
หมูหมู
ู
หมู
ปลาปลา
ปลา ปลา แล้วก็อันนี้เป็นเจ้าหญิงใช่
เจ้าหญิง อยากเอากระต่ายมากกว่า
หรือเอากระต่ายใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเอาปีโป้ใส่ไปตรงช่องกระต่ายเลย ตอนนี้เราใส่ปีโป้ลงไปแล้ว ปีโป้ลงไปในรูแล้วใส่ทุกรูเลยไหมกิ๊บ นี่เราจะได้กลายเป็น
หมูสีม่วง
ไอติมไอติมสอดไส้ปีโป้
รู้ไหมทำไมพ่อรู้ไหมทำไมมันเป็นสีม่วง
เฮ้ย น่ากินน่ะ เพราะว่าไอติมเราเป็นสีม่วงใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าใส่สีม่วงสองอันก็เลยเป็นไอติมสีม่วง
อ๋อปีโป้สีม่วงเราใส่สีม่วงเยอะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ มาแล้วมาแล้วน้องบิงน้องไบร์ทหยิบนมมาเป็นนมเปรี้ยวนะครับเพื่อนๆเราจะเอานมเปรี้ยวใส่ไปในแม่พิมพ์ไอติมปีโป้ของเรา
สองอันเพราะว่านมเปรี้ยวของเล็ก
ใช่ใส่เลยนะครับเด็กๆนี่ตอนนี้
หนูจะ
ตอนนี้เราให้เด็กๆทำกันเองเลยเพราะเด็กๆเริ่มโตแล้วเริ่มทำเก่งแล้ว อุ้ยบีบเลยบีบแรงๆเลยบินโอเค อุ้ยพี่ไฟก็บีบแรงเหรอ โอ้เก่งเก่งเก่งโหเริ่มทำกันเก่งแล้วอ่ะ โอ้โหของไบร์ทเริ่มเต็มแล้วของบิงใส่อีกบิงบีบอีกใกล้แล้วใกล้แล้ว บีบอีกต้องบีบแล้วปล่อยบีบแล้วปล่อยลูกบีบแล้วปล่อยเอออีกทีนึง อีกทีนึง โอเคต่อไปรูต่อไปเลยลูก โอเคต่อไปนะครับเหลืออีกสองรูพ่อแบงค์จะใส่น้ำกาโตะน้องบิ๊กใส่ให้พ่อหน่อย ใส่น้ำกาโตะทำไอติมกาโตะเลยอ่ะไม่กิฟใส่ให้หน่อยเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหก โอ้โหใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นมเปรี้ยวกับกับกาโตะอันไหนจะอร่อย
เท้า
อ่ะค่อยๆปิดเลยลูก
ดูรูปรูปสี่เหลี่ยมอันนี้ อันสุดท้าย
โอเคเก่งมาก ไป
ว่าไง
ระหว่างนี้เรา เราเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งก่อนเดี๋ยวพอแข็งแล้วเราจะมาแกะแล้วมากินดูนะว่า นมเปรี้ยวกับกาโตะอันไหนอร่อยพ่อช่วย หนัก พ่อไปใส่ให้
ใส่กัน
ไปบิงไปเปิดช่องฟิตให้หน่อย เราต้องแช่ช่องฟิตนะ
ข้างบนอยู่ชั้นล่างอ่ะ ข้างบนเหรอ
ข้างบนค่ะข้างบน ว้าวแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเสร็จแล้วเรามากินดูว่าไหนอร่อยกว่ากัน ปิดประตูเลย ไอติมปีโป้นมเปรี้ยว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารสชาติจะอร่อยไหมเด็กๆจะชอบกินหรือเปล่าดึงออกมาเลยตอนนี้แม่พิมพ์สัตว์ของเราก็พร้อมแล้ว แม่พิมพ์สัตว์แม่พิมพ์สัตว์ดึงออกมามันจะเป็นรูปสัตว์ต่างๆเลยนะคอยดูสิ อุ้ยอันนี้น้ำอะไรเนี่ย นมเปรี้ยวเหรอ นมเปรี้ยวเป็นรูปอะไรเนี่ย พอแบ่งว่าอาจจะเป็นรูปเสือหรือเปล่า หูยังดึงไม่ออกนะครับ มันแน่นมากๆอ่ะ อึบอุ้ย หุยลูกแมวเหมียว แมวเหมียวหูหักหูหักไปอันนึงโอ้โหลูกแมวเหมียว
น้ำยำ
ใช
แม่เหมียวมาเลย
่ เนี่ยนี่นี่นี่ตรงนี้มันเป็นปีโป้นะข้างบนน่ะที่เป็นสีม่วงๆอ่ะเป็นปีโป้
อันนี้ลูกปลาแน่เลย
รูปปลาเหรอ อาไบดึงเองหรือว่าให้แม่ช่วย เก็บจะดึงเป็นรูปปลาหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่เอ้ยปลาเปล่าวะ
อุ้ย ปลาปลาปลานีโม่
เออ
โอ้นี่ไงเป็นรูปปลานีโม่จริงด้วย ลองกินสิ
อร่อยไหมบิง
ตรงปลายปลายอ่ะมันเป็นปีโป้นะแล้ว
ลองไปใส่ไหมไอ้บิงอ่ะ
อ่ะดึงออกมาอีกดึงออกมาอีกเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอีก
อันนี้เป็นรูปเท้าอ่ะ
เป็นรูปเท้าต้องเป็นคนดำน้ำเพราะแบงค์จำได้
คนดำน้ำต้องตีนกบเปล่า
อ๋อถ้างั้นก็อาจจะเป็น
คนดำน้ำอันนี้หรือเปล่า
เออว่ะมี
เฮ้ยอันนี้มีกาโต
หุยอะไรอ่ะ
หมู
แมวน้ำ
หมู
เพนกวินหรือว่าหมู
ก็ตายโคล่า
โคล่าไม่ได้ทำหรอก นี่ไงกระต่าย
ตาย
หุยกระต่ายมีหูครบเลยอ่ะ
หูมันใหญ่
กลายเป็นกระต่ายสีสวยสักใครเลยอ่ะหูไม่หักด้วย
ขอนักดำน้ำ
อันนี้เหรอ
อันนี้อันนี้เป็นดักดำน้ำน้องไบร์ทบอก โอ้ ดักดำน้ำขาดครึ่งตัว คาคาหลุมอยู่ โอ้ไม่ทิพย์กำลังเอาออกมาแน่นมากไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่ออก
อันนี้อันสุดท้ายจะเป็นอะไร
โอ้อันนี้ออกง่ายมากผู้
อันนี้อะไรอ่ะ
เจ้าหญิง
หญิง
ผู้หญิงเจ้าหญิงเหรอ
ออกง่ายอันนี้
อ่า
เฮ้ยอันนี้ต้องเป็น
สวยมาก
สีเขียวแน่เลย
น่ารักมากเลย
โอ้โหน้องบิงกินกระต่ายใหญ่เลย พี่เกดเอาไหม เอาไหม อ่ะเอาไป
โอ้ไอติมแปลกจังอ่ะ
ไอติมทำเองเป็นรสนมเปรี้ยว แต่ว่าหัวมันเป็นปีโป้
จริงเหรอเนี่ย เฮ้ยแปลกอ่ะไม่เคยเห็นเลย
จริงลองกินดู ลองกัดหัวดูสิ
อืม
ใช่ไหม
มันเป็นปีโป้อ่ะ
ใช่ เป็นไอติม
ตรงนั้นเป็นไอเนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยๆทำจากนมเปรี้ยว
ใช่
โอ้โหบิง ชอบไหมบอกแล้วมันเข้ากันปีโป้กับนมเปรี้ยวอ่ะ
เข้ากันจริงป่ะ
จริงอร่อย
อร่อยจริงป่ะไบร์ทพ่อแบงค์อยากรู้อ่ะให้พ่อแบงค์ลองชิมหน่อย บิงพอละให้พ่อเถอะ ให้พ่อเถอะ ไม่เอา โอ้ไบร์ทสองไม้สองมือเลยอ่ะไบร์ท
เนี่ย อันนี้ขายไม่ออกเลย
กาโตะแต่ไบร์ทเขาบอกเขาชอบกาโตะ
เออ
คาโตะมีสองอันอันนี้ค่ะ อร่อยไหมบิงอร่อยถูกใจเลยเลยปกติที่เคยทำมากินไม่หมดหรอกทิ้ง
ใช่
อันนี้กินหมดขนาดพ่อแบงค์ยังกินหมดเลย อันนี้มันเป็นส่วนอันนี้ปีโป้เยอะอีอันนี้ที่มันไม่ออกอ่ะคือปีโป้
ไม่ไม่ได้ขาด
อย่าไปหาปู่อ่ะ
ไปไหม
สำหรับคลิปนี้ท่านบินบายูทูบขอลาไปก่อน นะ นะก็เจ๊จะให้นะบ๊ายบาย